món là cúp cá bố sài, kênh keng lì, mua cá bố sài cúp cá bố sài, ít món à, Phú Bào này, chỉ nó hỏi luôn, luôn, Nốt luôn, luôn, เอาคือโบเป่งน้ำใช่ใช่ห้กไหลอยู่บ่ละฮะเอ้ยพอลกอยู่เนาะกามันเป็นกากีบเลยเอดาดำอยู่บนอันนั้นเลยบนมันตายอะไรก็ม่วงอะไรดำหน้าช่อ,ขอ,ขอ,ของเถื่ขอ,ขอ ด้ามาือนักตอนนักกระซ้ามมือจริงแล้วมาปฏิกระซ้ามมืออีกแล้วนะไฮเก่าเห็นหน้าไฮอันเก่าสองถือ่อ